มรดกทางศิลปวัฒนธรรมเหล่านี้จริงๆแล้วไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานแต่มันมีเรื่องราวการลองผิดลองถูกมาหลายชั่วอายุคนเราไม่ได้ถือแค่กระเป๋าหรือใส่แค่เสื้อผ้าเพราะว่าสิ่งที่เราใช้อยู่นะมันคือความภาคภูมิใจค่ะ จริงๆแล้วตาลก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่ชอบในความเป็นไทยแล้วก็รู้สึกว่าความมีเสน่ห์หรือคุณค่าที่สามารถแทนจิตใจได้เนี่ยสิ่งของเหล่านี้หรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีมาตั้งแต่โบราณเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราภาคภูมิใจค่ะ ตั้งแต่เด็กจนโตมาเราก็ได้คลุกคลีกับอะไรความเป็นไทยหรือผ้าไทยอยู่แล้วตาลก็จะได้เห็นว่าสมัยเนี้ยดีไซเนอร์หรือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะมีการมีความคิดมีไอเดียที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์หรือผ้าไทยของเราเนี่ยมีความทันสมัยบางทีเขาอาจจะแบบเอาไปทำกระเป๋าเอาไปทำรองเท้าเอาไปทำอ cเซสซอรี่หรือว่าชุดต่างๆหมวกคือเป็นได้ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยคือเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาได้โดยที่ไม่ล้าหลังค่ะ ก็จริงๆความเป็นไทยเนี่ยมันมีมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบอย่างเช่นของเรื่องของอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ของแต่ละจังหวัดของแต่ละภูมิภาคเนี่ยคือถ้าเราเอามารวมกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเอกลักษณ์แล้วก็กลายเป็นความเป็นไทยนะตรงนี้ค่ะ CPOT ตัวจริงของจริงแล้วคุณล่ะ